โอ้โหที่นี่มีทั้งแพะทั้งแกะนะ
กี่ตัวไม่รู้ไม่ได้ถามเขาสักที
สวัสดีพี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงแพะเลี้ยงแกะที่ชมทางบ้านทุกท่านนะครับผมนะ วันนี้ผมน้าหน่อยตามไปเบิงมาอยู่ที่ อำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีนะครับผมอยู่ที่ฟาร์มแพะของพี่สาโรจน์นะครับผมเป็นเกษตรกรผู้เลี้ยงแพะอีกท่านหนึ่ง เลี้ยงมานานกว่าสามปีนะครับผมนะเพื่อเป็นแนวทางเป็นแรงบันดาลใจ สำหรับพี่น้องเกษตรกรที่รับชมทางบ้านนะครับผมนะ ยังไงพี่น้องเกษตรกรที่รับชมใหม่ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ โอ้โห นี่เปียบดนะครับ วันนี้กี่สอบพี่เนี่ย สิบ สิบสอบหมดไหม หมดนะยี่สิบเลยเหรอ
แต่ละมื้อครับ
สามมื้อ โอ้โหนี่มื้อเช้า มื้อละขนาดนี้เลยโอ้ โหดูนี่ พี่สารโรจน์สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ที่นี่มีเป็นร้อยตัวป่ะพี่ถึงไหม
ร้อยร้อยกว่า
ร้อยกว่าโอ้ ร้อยกว่าเลยทั้งแพะทั้งแกะ นี่เป็นเนเปียบดสดๆนะครับผมไม่ได้ผสมอะไรนะพี่เนาะ
ไม่ได้ผสม
ไม่ได้ผสมอะไรเลย
สลับกับกระถิน
อืม โอ้พวกกากมันก็มีเยอะเหมือนกันนะ
กากกระถินครับ
กากกระถิน
ครับ
โอ้โห นี่ คนละไม้คนละมือช่วยกัน เช้าๆนะครับเนเปียบดสดๆเนี่ยกินดีเหมือนกันนะครับผมนะกินดีเหมือนกัน ที่พี่น้องเกษตรกรได้หลายท่านถามไถ่กันมาวันนี้เปียบดสดกินไหมเนี่ยที่ฟาร์มพี่สาโรจน์นี่กินแบบสบายๆเลย ไม่มีต้องผสมอะไรเลย ทั้งแพะทั้งแกะกินแบบเดียวกันหมดนะครับ ร้อยกว่าตัวนะครับโอ้โห สวยมากนี่ เยอะมาก ที่นี่เป็นอีกหนึ่งฟาร์มที่น่าสนใจนะครับผมนะสำหรับพี่น้องเกษตรกรที่ สนใจจะเข้ามาเป็นเกษตรกรผู้เลี้ยงแพะเลี้ยงแกะนะครับ เห็นพี่สาโรจน์บอกว่าที่นี่นะ เลี้ยงเนี่ย ทั้งแพะทั้งแกะ เข้าสู่ตลาด ง่ายมากๆนะเกษตรกรผู้ที่ สนใจ ก็สามารถแบ่งปันสายพันธุ์กันได้นะครับผมนะที่ โอ้โห กินกันแบบโอ้โห เยอะจริงๆนู่นข้างในอีกที่หนึ่ง โอ้โหกินดีฮะ อีกส่วนหนึ่งคือมันหิวด้วยนะพี่เนาะ
ครับ
คือมันหิวด้วยถึงกินดี เนี่ย สวยนะโอ้น่า มีลายๆด้วย ที่นี่เยอะขนาดนี้เรามีแบ่งสายพันธุ์ให้พี่น้องเกษตรกรไหมพี่
มีครับมี
มีนะ
ครับ
โอ้โหเยอะมาก เดี๋ยวพี่น้องที่ชมทางบ้านนะเดี๋ยวเราจะให้เบอร์โทรไว้แล้วก็ โทรมาถามไถ่พี่สาโรจน์ได้นะผมนะเดี๋ยวจะวางเบอร์โทรไว้ท้ายคลิป มีแบ่งทุกสายพันธุ์นี่ดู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 แกะสวยๆทั้งนั้นเลย เป็นซานต้าส่วนใหม่ส่วนใหญ่ไหมพี่
ครับ
White Dorper มีไหม
ไม่มีนะ
ไม่มีหรอกครับเป็นลูกผสมใช่ไหมครับโดยส่วนมากแล้ว สวยเลย แยกกันกินโอ้โหนี่มีลายแฟนตาซีด้วย แล้วก็มีหญ้าแห้ง โอ้มันลายแฮะ ลายลายแบบนี้มีลายอยู่ดำๆแฟนตาซีอยู่สองตัว โอ้กินดีจริงๆข้างบนมีอะไรพี่
ข้างบนโรงเรือนฮะเวลาฝนตกก็ให้อยู่โรงเรือน
แต่ลงมาหมดแล้วใช่ไหมแกะแพะแกะ
น่าจะอยู่ไม่กี่ตัว
อืมลงมาหมดอย่างเงี้ย นี่ ถือว่าสวยเลยกินดีมากเลย ตอนแรกๆดูเหมือนจะไม่กินนะไม่ผสมอะไรเลย
มันหิวมันก็กินหมดแล้ว
กินดีจริงๆเลย
แต่มันหิวมันก็กิน
ที่นี่เราเลี้ยงมาสามปี
ครับสาม
มันมีป่วยมีอะไรบ้างไหมพี่ในเขตของอุทัยเรา ที่ฟาร์มนี้มีไหม
ไม่มีนะ
สามปีไม่ประสบปัญหาเท่าไหร่
ก็ก็มีก็เรื่องพยาธิ
อืมเป็นเป็นปกติเลย
ครับก็
ส่วนมากก็เป็นพยาธิปกติเลย แกะมีกี่ตัวพี่เห็นไม่กี่ตัวเอง
น่าจะสิบกว่ามั้ง
สิบกว่า
ครับ
อือ อ่ะกินเสร็จก็ขึ้นโรงเรือนกัน
มันมีขึ้นข้างบนขึ้นข้างบนก็
ข้างบนมีด้วย
ถ้าถ้าไม่ถ้าถ้าฝนตกก็จะไม่ให้ลงไง
อ๋อ
เพราะมันจะป่วยเป็นหวัดง่าย
ครับ คือให้กินข้างล่าง
ครับ
ถ้าแดดๆอย่างเงี้ย
แดดออกแดดออกให้อยู่ข้างล่าง
อืม ที่จริงการที่ให้อาหารหลากหลายมาก ก็ดูแล้วมันก็เพียงพอนะพี่อาหาร
มัน
มีปัญหาคนเลี้ยง
<laughs> ต้อง คนเลี้ยงคน
อืมก็เลยจะแบ่งปันสายพันธุ์พี่น้องเกษตรกรเราไปเลี้ยงไป
ครับ
พี่สาโรจน์บอกมีปัญหาเรื่องคนเลี้ยงคนเลี้ยงไม่พออันนี้เนี่ยพี่ที่แต้มสีแดงๆเนี่ย
อันนี้อันนี้เอ่อ ตัวนี้พยาธิ
พยาธิเหรอ
ทำพยาธิ
อ๋อไม่ได้ทำรอบเดียวกันเหรอ
ก็ก็ ตัวนี้มันมันไอ้ท้องเสียมั้งตัวนี้ท้องเสีย
อ๋อแล้วแก้ไขไงพี่ตัวเนี้ย
ท้องเสียก็ ก็ฉีดยาแก้ท้องเสียก็หายหายแล้ว
สี อ๋อ ของเสียก็เลยแต้มสีไว้เพราะว่าปริมาณมันเยอะ
ครับ ครับ ตัวไหนท้องเสียแล้วก็ดูวันรุ่งขึ้นก็ไม่มีไม่มีแล้ว
ครับ ลายดำขาวนะครับผมมีอยู่สองตัว โอ้มีมีมีนะมีพี่น้องเกษตรกรเราสนใจนะที่จะแบ่งปันสายลายลายขาวๆอย่างนี้มีคนชอบอยู่เป็นแองโกอ่ะพี่
ครับ
แองโกนะ
ครับ
อืม กินดี ดูแล้วไม่น่าจะกินดีกินดีมากเลย แพงโกล่าแห้งเนเปียบด
ผสมเนเปียมั่งข้าวโพดมั่งสามสลับ
อ๋อ
สลับ
ข้าวโพดคือต้นข้าวโพดสดเลยพี่
ต้นบดเลยปลูกบดให้เลย
อ๋อ
บดทั้งเม็ดทั้งฝัก
แต่แต่ไม่ไม่ใช่ฝักแก่นะฝักอ่อน
ฝักอ่อนๆที่ว่ามันจะเข้าแข็งไม่แข็งเนี่ยฝักประมาณนั้น
อ๋อฝักกำลังเป็นน้ำนมพวกเนี้ยนะ
ครับครับ
บดใส่หมดเลย
ทั้งต้นเลย
เนเปียก็อย่างนี้เลยเนเปียกินหมดไหมพี่บดอย่างนี้
หมดไม่เหลือ
ต้นต้นก็หมด
ไม่เหลือถ้าบดนะ
ถ้าบด
ถ้าไม่บดก็กินแต่ใบ
อ๋อ มันซึ่งมันจะแตกต่างกับกระถินนะ
ครับ
แตกต่างกับกระถิน และที่นี่แพงกวาล่าเราก็ปลูกเอง
ปลูกเองครับ
กี่ไร่พี่ตรงนั้น
เอ่อสองไร่
สองไร่เพียงพอไหมร้อยกว่าตัว
ไม่ไม่พอผมสสลับสามอย่าง
อ๋อ
เอ่อข้าวโพด ข้าวโพดอีกสามสี่ไร่ตรงนู้นนะฮะ
อ๋อ
คนละที่แล้วก็เนเปียประมาณห้าไร่
ครับ ค้ากันไป
พอ
อืม
หมุนเวียนพอข้าวโพดหมดก็เนเปีย
อ๋อ ข้าวโพดเนี่ยมันก็ก็ก็คือข้าวโพดที่จะปลูกสำหรับอ่าส่งโรงงานนั่นแหละ
พอหญ้าหมดก็ ครับ
อืม
ก็ปลูกเอาเอาเม็ดเอาฝักบดพร้อมกันไปเลย
ครับจะกินดีกว่า
ครับ
พื้นที่ก็เหมาะสมพี่เนาะ
มันแย่ดิ
พื้นที่ พื้นที่ดีเลย แล้วก็โรงเรือนพระมุ้งเขียวแล้วก็กางไว้อย่างนี้ตลอดยี่สิบสี่เลย
ครับ
โอ้โหรองรับร้อยกว่าตัวไปสบายๆเลย บนโรงเรือนก็มีนะเดี๋ยวค่อยขึ้นไปชมโรงเรือนต่อ แล้วมันเลี้ยงคู่กันเงี้ยแกะแพะมันแตกต่างกันยังไงพี่ตลาด
ก็ไม่ไม่ต่างกันนะฮะเพราะว่าที่เลี้ยงแกะเนี่ยคือมัน
นะ
แกะมันกินเก็บอาหารกินกินหมด
อ
ที่แพะกินืร่วงๆนะเก็บ
ม ครับ คือล่วงดินนี่เสร็จเสร็จแกะหมด
ร่วงดิน แกะแกะเก็บกินหมดอ่ะ
ครับ ในเวลาเข้าสู่ระบบตลาดพี่น้องเกษตรกรก็ซื้อมาซื้อพร้อมกันนี่แหละ
ครับ
ทั้งแกะทั้งแพะ ร้อยกว่าตัว แต่ตัวผู้เห็นเยอะมากที่เนี่ยรู้สึกว่าพ่อพันธุ์เราจะเยอะ เนี่ยอย่างเงี้ยกี่เดือนแล้วพี่แกะเนี่ย
ก็ประมาณสามเดือน
ก็ทำพ่อพันธุ์เลยนะ
ก็ผมว่าจะ ป่วยออกแล้วนะจะเริ่มฮึกแล้ว
เหรอ
ครับ
อืม สามเดือน
ครับ
นี่ก็สามารถไปทำพ่อพันธุ์ได้ถ้าพี่น้องเกษตรกรสนใจคือเบาๆราคาไม่สูงมากไปได้เลยไปคุมฝูงนี่เลยเนี่ย
ครับ
แล้วก็เลี้ยงแบบธรรมชาติเดี๋ยวนี้เอาไปอยู่ที่อื่นก็อยู่ง่ายนะ
ครับ
อยู่ง่าย ที่เราได้ได้ได้อายุที่ทำพยาธิยังพี่
ทำไปทิ้งแล้ว
ทำไปทีหนึ่งแล้วอืม ก็ดูก็สมบูรณ์ครับแต่มันมันอาจจะมีซูบนิดหนึ่งคืออาหารมันยังไม่เพียงพอ ถือว่าสมบูรณ์ แล้วก็น่าสนใจ พื้นที่กว้างครับ พื้นที่กว้างมาก นี่ส่วนตัวนี้โอ้โห นู่น
น้องเนี่ยควรมันลูก
คนเลี้ยงแพะ <laughs> ทำไมลูกอายุมันเท่าไหร่นะ อายุเท่าไหร่
ป้อนนมมาตั้งแต่เล็กเนี่ย
นะตัวแดงนี่ครับอืมทำไมครับ
แม่ไม่เอา
แม่ไม่เอา
ไม่รู้ว่าแม่ตัวไหนเดินออกคล้อมกันเยอะ
ดูดูไม่ทันเลยว่าตัวไหน
ครับ
เยอะมาก คือหลักๆก็มีเช้าให้กินแบบนี้เที่ยง
ครับ
แล้วก็เย็นแปลงหญ้าไม่ปล่อยไปนะ
ครับ ปล่อยเป็นบางครั้ง ถ้า
อืม
แห้งๆอ่ะให้ลง
ครับ
ถ้าแหยะไม่ให้ลงเลย
ครับมีปัญหาเรื่องพยาธิอีก
ครับ
ไปพี่ขออนุญาตขึ้นไปชมโรงเรือนหน่อยไปไปชมเรือนเรือนกันว่าเป็นยังไง เผื่อพี่น้องหลายๆท่านจะชมเพื่อเป็นแนวทางเป็นแรงบันดาลใจสำหรับท่านที่สนใจ จะเข้ามาเป็นเกษตรกรผู้เลี้ยงแพะนะครับผมโอ้โหนี่นี่เนี่ย ไอ้พระหมูเขียว วิ่งรอบเชิงชายเลยนะ
ครับ
ข้างบนมีไหมโอ้ข้างบนนี่มีปล่อยโล่ง
ปล่อยลง
ข้างบนโครงเหล็กโอ้โห
อันนี้เป็นไม้อยู่
เป็น พื้นไม้ไผ่ไม้ยูคาปนกัน
แต่ตัวนู้น เป็นไม้จริงละ
อืม อือหือ เนี่ย โอ้ส่วนมากจะเป็นโซนของพวก
อันนี้นี่คือหน้าฝนต้องให้อยู่อย่างนี้เลย ให้กินวันนี้พอจะหลบให้กินวันนี้
อืม ครับ แต่ถ้าหน้าแล้งก็เอาลงไป
หน้าแล้งลงลงหมดไม่ให้กินวันนี้
อ๋อ โอ้ถือว่าเหมาะเลย
กันมันเป็นหวัดไง
ครับ อ้วนเลยพี่แพะนี่อ้วนแกะก็อ้วนอยู่นะ คือชุดนี้แกะเนี่ยสามารถแบ่งให้พี่น้องเกษตรกรเกือบหมดเลยเอาแล้วฝั่งนู้นอีก
ครับ ฝั่ง ฝั่งนู้นก็ลงนู้นนะขึ้นทางนู้น
โอ้ขึ้นทางนู้นอีก
ครับ
เอาทำไมแยกกันนะครับ
คือ มาจากอีกชุดหนึ่งคือที่ว่าที่ว่าลูกน้องมันไม่เลี้ยงเลยผมเอามารวมที่นี่หมด
อ๋อ ครับ มันมันถ้าปล่อยรวมกันกระแทกกันไหม
ก็มีนิดหน่อย
อืม
ถ้าพื้นที่จำกัดก็มีนิดหน่อย
ก็เลยก็เลยต้องทำแบบนี้
ครับ
โอ้โห
นี่ชุดนี้ไม่ไม่ไม่มานั้นกันแล้วเพราะว่าอยู่กันมานาน
ครับชุดที่เดิมๆแล้วจะเป็นอย่างเงี้ยอยู่ได้
ครับ
ตัวนี้พ่อพันธุ์หลักหรือเปล่าแกะแกะเราอายุประมาณเท่าไหร่ครับนะ
ครับ น่าจะ สอง สองขวบ
สองขวบแล้ว
ครับ
โอ้ยังหนุ่มอยู่เลย ยังแข็งแรง
อ่ะอ่ะ
ถือว่าสวยเลย
อ่ะ
นี่เลี้ยงแพะเลี้ยงแกะปนกัน
ส่วนมากก็จะจะนอน
สบายสบายโอ้โรงเรียนนู้นฝั่งนู้นเป็นโรงนอน
ลงรถ ครับ
ตรงนี้ไปกินอาหาร
ครับ
อืม ขึ้นมาโรงเรียนยังแยกชั้นอีกนะ แยกที่กินอาหารแล้วก็โรงนอนตรงนี้เป็นโรงนอนนะครับผม เนี่ย โอ้โห
จะอยู่อยู่นี่
กลางคืนจะมานอนตรงนี้
ล็อกนี้
แล้วก็แบ่งเป็นล็อกๆสำหรับ
ลมลมมันจะจะโกกหน่อยห้องนี้
ห้องคลอด อืม โอ้โหนู่น หลังก็เป็นแปลงหญ้า หลากหลาย
ตะกอมาขุน
อ่า
ขุนอยู่คอกนี้แล้วก็ตัวนู้นไอ้ที่เอาเข้ามาใหม่มาจากโขงอีกโขง
ครับ อ๋อ ไม่งั้นมันมันจะกระแทกกัน
ครับ
ก็เลยแบ่งแบ่งเอาไว้อย่างเงี้ย เนี่ย พี่สาโรจน์เขาจะทำอย่างเงี้ยแบ่งมาจากฝูงใหม่ก็แบ่งไว้อย่างงี้เลย อ๋อคือให้นอนต่างหากกินต่างหากไม่รวมกัน
ครับ
เป็นสัตว์เป็นส่วนดี ถือว่าเหมาะพี่ ถือว่าเหมาะอยู่โรงเรือนก็เหมาะนะ แต่มันขาดขาดคนเลี้ยงก็เลยมีปัญหาพี่คนเลี้ยงพี่สาโรจน์ก็เลยจะแบ่งให้พี่น้องเกษตรกรเราไปเลี้ยงต่อกัน
ครับ
โอ้เนาะ
ครับผลเลี้ยงก่อนมันอ้วนกว่านี้เยอะอ้วนใครมาเห็นก็ชอบ
อืม แต่ตอนนี้มันมันเบาไปหน่อยพี่ มันสู้ไปหน่อยอะ
สู้นักหน่อย
ครับ